ซุปเปอร์เคอิคคิวยิมพบกับซอนัทคาอ่องจากเมียนมา
อ่ะติดตามครับ นัทคาอ่อง สายล้วนๆครับเอาละครับโอ้หานะครับลูกนี้ ลูกเดียวกับพรชัยเขาแก้วเลยครับ
โอ้เกรงหมัดซ้ายไว้แน่เลยครับซอนัทคาอ่องครับ ซ้ายผ่านตลอดเลยครับ
น่าจะประเภทบูทะลุจออะไรประมาณนั้นแหละครับ เอาครับ อืม
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับทางด้านของซุปเปอร์เค
เหตุติดกันอยู่แล้วนะครับ ล็อกเล็งกดลากขวามาจิ้มซ้ายอ่ะ
เกมบู เกมบูตลอดนะครับซอนัทคาอ่องนะครับ เข้าไปโอ้หมัดซ้ายหน้าดีครับซุปเปอร์เคโอ้โห
โอ้ โอ้ยฮีรันม้วนแผ่นดินครับ สายล้วนๆโอ้โหแกกล้าเอาชายโครงรับครับแข้ง ล็อกนายตีอืมพยายามจะบิดแม่พลิกไป
มาแล้วครับแข้งขวาเน้นๆครับของซุปเปอร์เค
เอาครับ จะซื้อด้วยกำปั้นซ้ายนะครับขอทีเดียวแม่แต่ว่าแม่
ครับ
จะหิ้วอุ้มเทบิดยังไม่ได้ครับ เปลืองพลังงานเปล่าๆครับอาวุธล้วนๆครับนี่ก็กฎกติกามวยไทยนะครับกดลงไป ไปง้างไม่ได้ครับเออง้างไม่ได้ครับ อืมขวาไปอ้าวจิ้มซ้ายสวยครับจิ้มขวาอีกทีซ้ายอีกทีนึงอ่ะ
ของซอนัทคาอ่องครับ
แม่
โอ้โหเด้งตีครับสวยครับ
ทีมงานจากเมียนมาบอกเตบีเตบีเตบีครับมวยคาดเชือกแล้ว
แค่ตรงนี้ถีบยันล้มลงไปครับไม่มีอะไรครับลุกมาโอ้โห
โอ้ย แม่ แข้งขวาอีกทีนึงเอา เตะไม่สะเทือนครับนัดขาออกอ่ะโดนอีกแล้วโดนขวาอีกทีนึง โอ้ซื้อซื้อด้วยซ้ายครับซื้อด้วยซ้ายโดนไม่โดนครับ
ครับ
ครับ
แต่ต้องการความต่อเนื่องโอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาซุปเปอร์เคหมัดหนักๆมาแล้วครับหมัดขวาตรง
มวยซ้ายมวยขวานี่อย่ารอท่าครับอย่ารอท่า อ้าวแม่ดันล้มลงไปแล้วจริงครับ นักมวย
อ่าสวยครับดูนี่ครับไต่ซ้ายตัดล่างครับ
โอ้ย
แหมลูกทีมสวยครับซอนนักข่าวออกโอ้โห
โอ้ยครึ่งปากครึ่งจมูกครับโดนเข้าไป แม่ต้องรู้แงนหน้าบนเวทีนี่มองหน้านี่เตะเซอเตะซ้ำได้เลยครับ ถ้าตามกฎกติกามวยคาด
โอ้ นักข่าวออกครับทำอะไรไม่ได้ดังใจ
นั่นครับเริ่มอึดอัดครับเริ่มอึดอัดจริงๆครับนี่ครับเตะแล้วพับขาไว้นะครับ ลงด่านปิดประตูลงกรไว้เลยครับนี่ครับอ่าขวาล้ม อ่าครับเวลาที่เหลือครับเร่งแล้วครับทีมเมียนมาสั่งเร่งแล้วสั่งเร่งแล้ว
เหลือนิดหนึ่งครับสอนนักข่าวเอายังไงโอ้โหเจอแข้งขวาครับลูกนี้เอลแอนครับ แม่หลังๆนี่เจอแล้วก็เริ่มยืนนิ่งแล้วครับสอนนักข่าวอ่องครับ ไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้วครับทางด้านซุปเปอร์เคครับ
อ่าได้ระยะก็หวดเอาหวดเอาครับ หวดแล้วก็ถีบส่งไปด้วย
โอ้ช้าลงไปเลยครับสอนนักข่าวอ่องครับเจอชุดนี้เข้าไป แข้งของซุปเปอร์เคครับโอ้โห เจ็ดแข้งแปดแข้งครับเข่าตามไปทีหนึ่ง
เจอกำแพงหน้าเข้าไปอีกครับของซุปเปอร์เค ดูแผ่นหลังครับโอ้โห
เอ้าโอ้โห
แม่ ลงไปข้อเท้าพลิกในยุคแล้วเอาหมดไม่หมดครับซุปเปอร์เค
Red Corner Super K เอ็ก คิว ยิมครับยินดีด้วยครับ กับชัยชนะในวันนี้ครับคู่สามจอดไปเรียบร้อยครับ